ถ้าความตั้งใจคือพลังงาน เรากำลังใช้มันหมดไปกับอะไร เราเคยตั้งใจฟังคนที่เรารักจริงๆไหม เคยนั่งกินข้าวโดยไม่หยิบมือถือไหม หรือแม้แต่เคยนั่งเงียบๆกับตัวเองได้เกิน 5 นาทีไหม ความสนใจไม่ได้มาแบบไม่จำกัด แต่มันเหมือนแบตสมองมีวันหมดถ้าใช้ไม่เป็น สมองเราไม่ได้โง่ แค่มันวอกแวกเป็นนิสัย สมาธิที่ดีไม่ใช่นั่งนิ่งตาเหลือก แต่คือการรู้ตัวว่าเผลอ แล้วดึงกลับมานี่แหละคือพลัง ฝึกวันละ 12 นาทีแค่นั้นเองสมองก็เริ่มแกร่งขึ้น ความจำดีขึ้นความเครียดลดลงและที่สำคัญ เราจะไม่หลงทางในความคิดตัวเองอีกต่อไป โซเชียลไม่ผิด แต่เราผิดที่ให้มันแย่งสมองไปทุกวัน ยุคนี้ไม่มีใครแย่งแฟนเรา แต่ทุกคนแย่งความสนใจเราได้หมด แอป 1 นาทีโฆษณา 3 วินาที เสียงแจ้งเตือนดังปุ๊บเราเสียสมาธิปั๊บ น่าเศร้า เพราะทุกครั้งที่เราวอกแวก สมองจะใช้พลังมากกว่าปกติในการกลับมาทำงาน เหมือนเปิดแท็บเยอะๆในคอม สุดท้ายคือค้างแล้วเราก็หาว่า ตัวเองไม่โฟกัส แต่จริงๆ คือเราไม่เคยจัดการพลังงานสมองให้ดีต่างหาก วิธีชนะสมองคือ แบ่งเวลาให้มันพักและอยู่กับมัน หนึ่งในเครื่องมือทรงพลังที่สุดคือ ตารางเวลาแห่งสติ ไม่ต้องปิดโลกไม่ต้องเข้าวัด แค่มีช่วงเวลาเล็กๆ ที่อยู่กับลมหายใจอยู่กับสิ่งตรงหน้า ไม่เปิดโทรศัพท์ไม่ตอบไลน์ไม่คิดไปข้างหน้า เหมือนเป็นการกดรีเซ็ตให้สมอง เพื่อให้เราได้กลับมาเป็นนายของมันอีกครั้ง ใครยังไม่ได้อ่านไปกดกันได้ที่พิกัดนี้ เลยหนังสือดีๆ แบบนี้ไม่อ่านได้ไง